อันนี้เป็น เกสรตัวผู้ของหญ้าทะเลนะครับ ซึ่งมันจะปล่อย ละอองเกสรออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะลอยไปตามน้ำนะครับ เพื่อไปหาเกสรตัวเมียนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ อันนี้คือเกสรตัวเมียนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเกสรตัวเมียนะครับ ซึ่งนี่นะครับ มาอันนี้ก็คือพวกเกสรตัวผู้ที่ลอยตามน้ำมานะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันก็จะไปเจอกันแบบนี้ นะครับ ไปเจอกันแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือมีละอองเกสรตัวผู้ของ หญ้าทะเลนะครับ แล้วก็ไปเจอกับ ตัวเมียแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะ ผสมพันธุ์นะครับ จนกระทั่งนะครับ กลายออกมาเป็น ลูกของหญ้าทะเลนะครับ ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวที่ ลูกสมบูรณ์แล้วนะครับ ลูกสมบูรณ์แล้วนะครับ มันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกของ หญ้าทะเลชนิดใบยาวนะครับ ตัวนี้นะปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันสิบห้าค่ำเท่านั้นนะครับ ในหนึ่งเดือนจะเกิดขึ้นสองครั้งนะครับ ก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำ เพราะว่าน้ำมันจะขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดนะครับ ตัวหญ้าทะเลเนี่ยมันจะโผล่ดอกขึ้นมา ที่เหนือน้ำได้นะครับ มันก็จะเลยทำการ ผสมพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเพื่อที่จะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ เมล็ดนี้ก็จะ ลอยไปในทะเลนะครับ แล้วก็ไปเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาครับ จะเป็น เม็ดของ หญ้าทะเลนะครับ นี่นะครับ ลูกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แกะเปลือกมา นี่ นะครับ แกะเปลือกออกมานี่ อืม มันก็จะเป็นลูกแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ นี่คือลูกของ เมล็ดของ หญ้าทะเลใบยาวนะครับ อันนี้กินได้นะนะครับ อันนี้เราจะเอาไปเพาะขยายพันธุ์ ครับ เปลือก เปลือก นี่ครับ วิธีการเพาะขยายพันธุ์ หญ้าทะเลแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆก็คือใส่ถุง อวนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็ เอ หย่อนลงไปเลยนะครับ หย่อนลงไปในทะเลเลยนะครับ <coughs> หย่อนลงไปในน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวมันจะงอกขึ้นมาเองอันนี้แช่ไปเลยนะครับ แช่ไว้ เพราะอะไรครับ แช่ไปเลย ครับ หลังจากที่ เราได้เมล็ดหญ้าทะเลนะครับ เมล็ดหญ้าทะเลนะครับเราก็เอามา ใส่กล่องนะครับซึ่งเราทำการเลี้ยงปูนะครับ แต่น้ำต้องเป็นน้ำทะเลนะครับ นะ น้ำบ่อกุ้งไม่น่าได้นะนะครับ ต้องเป็นน้ำทะเลนะครับเราได้เม็ดหญ้าทะเลแล้วเราก็เอามาใส่กล่องนะครับแบบนี้ แล้วเราก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็ ใส่ไปใน จุดเลี้ยงปูของเราได้เลยนะครับ จุดนั้นนะครับซึ่งก็เดี๋ยวหญ้าทะเลมันจะงอกออกมาเองนะครับเป็นต้นเองนะครับ วิธีนี้ก็ไม่ต้อง เปลืองออกซิเจนในการที่จะเราจะต้องไปใส่มันนะครับอันนี้วิธีนี้ทดลองแล้วหญ้างอกสวยนะครับ แชร์ให้เป็นวิทยาทานนะครับ ใครจะเอาความรู้นี้ไปใช้ก็ได้ไม่หวงครับ